เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ทุกคน ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วให้มือมือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง แล้วก็ทำใจให้ว่างๆสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้น ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เหมือนลูกโป่ง ที่เราอัดลมเข้าไป ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชร ใส ใส คราวนี้แล้วก็ นึกรวมใจ ที่คิดแวบไปแวบมาไปในเรื่องราวต่างๆนั้นนะ มาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น เส้นหนึ่ง ขึงให้ตึง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง ขึงจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง จะเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะ เดินทางเข้าไปสู่ภายใน เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเดินทางเข้าไปสู่ภายใน ในเส้นทางของพระอริยเจ้า ที่เรียกว่าอริยมรรค เป็นเส้นทางแห่งความบริสุทธิ์หมดจด จากสัพพกิเลสทั้งหลาย ที่เรียกว่าวิสุทธิมรรค หรือเป็นเส้นทางแห่งความหลุดพ้น จากทุกข์ทั้งปวง หลุดพ้นจากกิเลสจากอาสวะ ที่เรียกว่าวิมุตติมรรค เส้นทางนี้เนี่ย มีปลายทางคืออายตนะนิพพาน มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้แหละ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านบรรลุมรรคผลนิพพาน ท่านก็เอาใจของท่านมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้แหละ หยุดอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ เมื่อท่านมองเห็นโลกด้วยปัญญา พิจารณาด้วยปัญญา ว่า ชีวิตในโลกนี้นะเป็นทุกข์ วัฏสงสารนี่มีภัยมาก ท่านเวียนว่ายตายเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว เกิดเป็น เกือบทุกสิ่งในสังสารวัฏ เป็นมนุษย์ ก็เป็นทุกชนชั้น ชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูง เป็นมาหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่พ้นทุกข์ เพราะแต่ละชนชั้นก็มีทุกข์ ประจำตัว แล้วก็ทุกข์จร ชนชั้นล่างก็ทุกข์แบบชนชั้นล่าง ชนชั้นกลางก็ทุกข์อย่างชนชั้นกลาง ชนชั้นสูงก็ทุกข์อย่างชนชั้นสูง แม้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ปกครองทวีป ทั้งสี่ รอบเขาพระสุเมรุพระสิเนรุ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นจตุมาราชิกาและดาวดึงส์ ท่านก็ยังไม่พ้นทุกข์ จะเป็นเทวดาพรหมหรืออรูปพรหม ก็ยังไม่พ้นจากทุกข์ มีทุกข์มากหรือทุกข์น้อยเท่านั้นแหละ ทุกๆชีวิตในภพสามนี้ ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไป ไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น มีแต่ความทุกข์ ยังไม่เป็นอิสระ เป็นตัวเป็นตนที่แท้จริงได้ เพราะยังถูกกิเลสเขา บังคับบัญชาอยู่ พญามารก็ปล่อยมารห้าฝูงมาบังคับ และแถมยังได้ตกอยู่ใต้ กฎกติกาของชีวิต ที่เรียกว่ากฎแห่งกรรม กิเลสบังคับให้สร้างกรรม กระทำด้วยกายวาจาใจ และก็มีวิบากกรรม เป็นทุกข์ในอบาย เพราะฉะนั้นท่านจึงเบื่อหน่ายชีวิตใน สังสารวัฏ อยากจะแสวงหาทางหลุดทางพ้นจากสิ่งเหล่านี้ ซึ่ง ในที่สุดเมื่อใจท่านเบื่อหน่าย ในสิ่งที่ไม่เป็นจริงเป็นจังไม่เป็นสาระแก่นสารเหล่านั้น ใจก็คลายความผูกพัน ยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวเราหรือของของเรา เมื่อไม่ผูกพันก็หลุด จากสิ่งที่เคยผูกพัน พอหลุดก็บริสุทธิ์ในระดับหนึ่ง จิตก็ตั้งมั่นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี่แหละ แล้วก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เห็นกายในกายเวทนาในเวทนา จิตในจิตธรรมในธรรม ลุ่มลึกไปตามลำดับ เห็นกายในกายที่ซ้อนๆกันอยู่สิบแปดกาย มีกายมนุษย์ละเอียด ทิพย์พรหมรูปพรหมกายธรรม โคตภู โสดาพระสกิทาคา พระอนาคามี พระอรหันต์ทั้งหยาบละเอียด รวมกายหยาบก็สิบแปดกาย แต่ละกายก็มีเวทนา ในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมกันไป และในสุด ท่านก็หยุดนิ่งไปเรื่อยๆก็หลุดพ้นไป ไปตามลำดับ กายถอดออกเป็นชั้นๆจนกระทั่งเข้าถึงกาย ธรรมอรหัตผล เป็นพระอรหันต์ หรือเข้าถึงกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถอดเป็นชั้นๆได้หลุดพ้นได้เพราะหยุดกันนิ่งนี่แหละ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนใหม่ก็ต้องศึกษาเอาไว้ มาหยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้เราหลุดพ้น จากทุกข์ทั้งหลายได้ ดับทุกข์ได้ ก็ถึงความสุขที่แท้จริง ที่ ไม่มีประมาณทีเดียว สุขอื่นสู้สุขที่เกิดจากการหยุดจากนิ่งนี่ไม่ได้ หยุดนิ่งนั่นแหละจะทำให้เราเข้าถึงความสุข รู้จักคำว่าความสุขได้อย่างสมบูรณ์ เป็นสุขที่ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ แล้วก็จะเคลื่อนเข้าไปถึง พระรัตนตรัยในตัว คือถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ พุทธรัตนะคือรัตนะก็แปลว่าแก้ว พุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ก็คือธรรมกายนั่นเอง เพราะกายท่านใสเป็นแก้ว มีธรรมจักขุมีญาณทัศนะ จึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ธรรมรัตนะซึ่งเป็นคลังแห่งความรู้ เป็นดวงธรรมใสๆอยู่ในกลางกายพุทธรัตนะ ที่ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ แต่ว่าเกศเป็นดอกบัวตูม เหมือนดอกบัวสัตบงกฎอย่างนั้น สังฆรัตนะ ก็คือธรรมกายละเอียด หรือพุทธรัตนะที่ละเอียด ซ่อนอยู่ในกลางธรรมรัตนะ จะทำหน้าที่เก็บรักษา ธรรมรัตนะ หรือความรู้ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยอยู่ในกลางตรงนั้น สามอย่างนี้แหละเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ของเราและสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาประพฤติปฏิบัติธรรม มาทำงานที่แท้จริงที่เรียกว่ากรณียกิจ คืองานหรือภพหรือชาติ หรือกิเลสหรืออาสวะ แสวงหาพระรัตนตรัยในตัว นี่จึงเป็นสิ่งที่ถูกวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ ลูกทุกคนเป็นผู้ที่มีบุญในระดับหนึ่ง ที่สามารถเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวได้ จึงมาประชุมรวมกัน เพื่อมาประพฤติธรรม มาเจริญสมาธิภาวนา เพื่อให้เข้าถึงแก่นของชีวิต คือพระรัตนตรัยในตัว เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะให้ลูกทุกคน หยุดใจนิ่งไว้ที่กลางกาย ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆ หลังจากที่เราได้รู้จักว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด อยู่ในกลางท้อง หรือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือแล้วนะ เราก็ทำความรู้สึกว่าใจเรามาอยู่ที่ตรงนี้ โดยไม่ต้อง กังวล ว่าจะตรงกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเป๊ะพอดีไหม เอาในแง่การปฏิบัติเริ่มต้นของนักเรียนใหม่ก็ ประมาณเอาไว้อยู่ในกลางท้อง มาทำความรู้สึกตรงนี้ อย่างหลังจากที่เรารู้จักฐานที่เจ็ดแล้ว แล้วก็กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นภาพทางใจ เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของเรา ใจจะได้ไม่ไปฟุ้งซ่าน คิดไปในเรื่องราวต่างๆ พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ได้กำหนดเครื่องหมาย ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย กลมรอบตัว โตเท่ากับแก้วตาของเรา โตเท่ากับแก้วตาของเรา ตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือถ้าเราไม่เคยสังเกตแก้วตาของเราแล้วก็ นึกเอาเพชรสักเม็ดหนึ่ง ใหญ่ขนาดไหนก็ได้ แต่ว่ากลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ นึกภาพในกลางท้อง ในระดับเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือดังกล่าว ให้นึกไปอย่างสบายสบาย พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง ประคองใจของเราเนะ่ย ให้หยุดให้นิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรงนั้นอย่างเดียว ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง ก็จะต้องไม่ลืมนึกถึงภาพเพชรเม็ดนั้น เครื่องหมายที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ อยู่ในกลางท้อง ระดับเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนั่นน่ะ ให้ต่อเนื่องกันไป แต่อย่าให้ตึง อย่าให้เครียด อย่าไปเค้นภาพ ให้ทะลักออกมาจากในท้อง หรือควานหาภาพ ในที่มืด ให้นึกไปอย่างสบาย ชัดเจนแค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร นึกไม่ออก ก็ไม่เป็นไรอีกเหมือนกัน เพราะวัตถุประสงค์ เราต้องการให้ ใจมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ตรงนี้ หยุดอย่างสบายๆเราจะภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไป จนกว่าใจจะหยุด นิ่งและก็ทิ้งคำภาวนาไป คือมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากรักษาใจให้หยุดนิ่งอย่างนี้ แต่เกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้อง ย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหัง แต่ว่าเมื่อใดที่ใจฟุ้งออกไปในเรื่องราวต่างๆ จึงย้อนกลับมาภาวนาใหม่ นี่ก็ เป็นวิธี ที่จะทำให้ใจเราหยุดนิ่งๆ แต่ถ้าเรามั่นใจ ว่า เราสามารถประคองใจให้หยุดนิ่งได้ ในกลางท้อง โดยไม่ฟุ้ง เราจะไม่นึกเป็นภาพก็ได้ เพราะนึกเป็นภาพทีไรเราก็จะ ตึงหรือเกร็ง หรือสงสัยเวลาที่ภาพมันเกิดขึ้นมา เราก็ไม่ต้องไปนึกให้นิ่ง นุ่ม เบา สบาย นิ่งเฉยๆ อย่างนี้ก็ได้ ส่วนคนที่ทำเป็นแล้ว ในระดับหนึ่ง ที่ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาการ ภาวนาสัมมาอรหัง สามารถวางใจที่กลางท้องได้ กลางกายได้ แล้วก็เริ่มรู้สึกคุ้น กับการทำอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างที่เราทำได้นี่แหละ คือพอเรานึก รวมใจนิ่งไว้กลางกาย ตัวมันโล่งเลย โล่งโปร่งเบาสบาย แล้วก็นิ่งอย่างนั้นไป นิ่งไปเรื่อยๆ อย่าทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ แม้มีแสงสว่างเกิดขึ้น ก็อย่าไปตื่นเต้น อย่าไปตกใจ ก็ยังนิ่งเฉยๆอย่างเดียว โดยปราศจากความคิด นิ่ง นุ่ม เบา สบาย มีภาพอะไรเกิดขึ้นมาก็ยังนิ่งอย่างเดิม หยุดอย่างเดิมนั่นแหละ จะเป็นดวงธรรมใสๆ จะเห็นตัวเอง เห็นเป็นองค์พระ หรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำคือหยุดนิ่งอย่างเคย เฉยอย่างเดิมนั่นแหละ หยุดใจนิ่งอย่างเคย แล้วก็เฉยๆอย่างเดิม อย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ การทำใจให้เป็นสมาธิ ไม่ได้ยากเกินไป เราสามารถทำกันได้ทุกคนแหละ แล้วก็ ไม่ทำให้เกิด เป็นบ้า หรือเห็นภาพที่น่าตกใจ หรือตายไปเลยไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว อย่างที่ ได้ยินได้ฟังกัน มีแต่จะมีแต่ความบริสุทธิ์ของใจ ความสุขที่เกิดขึ้น ซึ่งแตกต่างจากที่เราเคยเจอ และเป็นสิ่งนำมาซึ่งความพึงพอใจ อันสูงสุด จนกระทั่ง เราไม่ สนใจสิ่งใดๆเลยเนี่ย เราสามารถมีความสุขได้ ในที่นั่งอาสนะเดียวนี้แหละ โดยวิธีการทำอย่างนี้ นิ่งเรื่อยไปเลย นิ่งเบาสบาย ถ้าเมื่อยก็ขยับแต่อย่าให้กระทบกระเทือนคนข้างๆก่อนนะจ๊ะค่อยๆขยับ ง่วงก็ปล่อยให้มันหลับ แต่พอรู้สึกตัวแล้วก็ เริ่มต้นใหม่ อย่างง่ายๆฟุ้งแล้วก็ไปเยอะเปลือกตากันมาสักนิดหนึ่ง พอหายฟุ้งแล้วแล้วก็ หยุดใจนิ่งต่อไปที่กลางกาย ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ เดี๋ยวลูกทุกคนก็จะสมหวังดังใจ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมสำหรับลูกผู้มีบุญทุกๆคน จะเข้าถึงธรรมกัน ก็ขอให้ ตั้งใจปฏิบัติ อย่างที่ได้แนะนำมา หยุดใจนิ่งอย่างสบายๆประคองใจของเราไปเรื่อยๆอย่างเบาๆสบาย ผ่อนคลาย ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้น เช้านี้ก็ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกทุกคน ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ